Ai Chim Sosuke.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ เราอยู่กันใน map แนว Simulator อีกหนึ่ง map นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นแนวแบบว่าให้มันฟาร์มเองอย่างผมเนี่ยบอกเลยว่าสนุกมากๆแบบนี้ หรือใครชอบแนวแบบผมก็คือเราไม่ต้องไปฟาร์มเองนะครับ สามารถเปิด auto แล้วให้มันฟาร์มเองได้นะครับ บอกเลยว่า map นี้ตอบโจทย์ท่านอย่างแน่นอน มันเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับ ใน map นี้นะเราจะได้อาวุธมานะครับ แล้วเราก็จะต้องนำอาวุธเนี่ยมาทำการฟาร์มครับ สิ่งแรกที่เราต้องฟาร์มเนี่ยก็คือต้นไม้ครับแล้วพอผ่านจากต้นไม้มาได้ครับเราก็ต้องมาฟาร์มหินครับจากหินก็เป็นกาละครับใช่นี่แหละพอเราฟาร์มเสร็จใช่ไหมครับเราก็สามารถเดินมาขายได้ครับโดยการนี้ครับตรงนี้ขายป๊าบพอเราตีของมาใช่ไหมเอาของมาขายก็จะได้เป็นตังค์แล้วเราเอาตังค์ตรงนี้มาทำการเข้าวงซื้อครับเราจะสามารถซื้อพวกดาบเนี่ยดาบได้หมดเลยนะครับซึ่งโลกหนึ่งมันจะมีดาบให้ปลดล็อกทั้งหมดสามชิ้นนะครับดาบเล่มแรกจะเป็นดาบเล่มนี้นะครับการโจมตีเนี่ยแค่หนึ่งนะแล้วก็เพิ่มมาเป็นสิบห้าแล้วก็ห้าสิบนะครับเล่มนี้แจกฟรีนะครับเข้ามาทุกคนได้หมดแน่นอนมันจะมีดาบไฟกับดาบน้ำซึ่งผมเลือกดาบนี้มานะครับแล้วก็มีการนี่ครับซื้อความจุกระเป๋าได้นะครับนี่อันนี้เป็นกระเป๋าของการะนะครับจากเรื่องนารูโตะนั่นเองนะอันนี้ก็น่าจะปลดล็อกพื้นที่ต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปปลดล็อกพื้นที่ต่อไปกันครับของผมนี่มันสามารถปลดล็อก world สองได้แล้วนะผมไม่รู้ว่าปลดล็อกตรงไหนน่าจะตรงนี้หรือเปล่าอ้าวไม่น่าใช่เว้ยเอ๊ะ <laughs> แต่ผมน่าจะหลอนแล้วครับเดี๋ยวดูนะอ๋อนู่นๆครับ world ต่อไปจะปลดจากด้านหลังนู่นครับต้องเดินไปโอเคนี่ครับตอนนี้เราเดินมาถึงประตูแล้วนะครับกดปลดล็อกได้เลยว้าวเรียงใช้เงินทั้งหมด สามพัน นะครับในการปลดล็อกมีแอนิเมชันด้วยนะตอนปลดล็อกอ๋อเอาด้วยก็ได้โอเคอันนี้คือเปิดการแจ้งเตือนอุ้ยอันนี้ดาบโยรุนะครับแต่น่าจะเสีย Robux นั่นไงกาละเชียวโอเคมาดูอาวุธในโลกสองกันครับเปิดมาดาบโยรุเป็นของสายเติมโลกสองดาบเล่มแรกของโลกสองเป็นดาบโจรสลัดนั่นก็คือใบเลื่อยป่าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นของอาลองหรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันกดฟาร์มอัตโนมัติตรงไหนนะครับเราต้องกดด้านล่างนะครับซึ่งมันจะมีคำว่าอัตโนมัติตรงนี้ครับนี่จะพับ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 อัตโนมัตินี่คือการฟันแบบอัตโนมัติใช่ไหมครับพอเรากดคำว่าฟาร์มนี่ครับพี่แกเดินไปฟาร์มให้เองเลยแล้วเราก็ไปนอนครับไปนอนแล้วก็รอครับเดี๋ยวมันก็จะฟาร์มให้เองไม่ต้องทำอะไรครับเห็นไหมง่ายไหมนิดเดียวเนี่ยแล้วประเด็นคือเราไม่ต้องเติมสักบาทมันเป็นระบบฟรีที่มากับตัวเกมอยู่แล้วครับเหมาะสำหรับคนที่เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรขี้เกียจอย่างผมอย่างเงี้ยใช้ได้ดีครับเพราะเราไม่ทำอะไรเลยนอนอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยให้บอทฟาร์มถึงเวลาก็มาซื้อของแล้วก็นอนต่อนะครับอาวุธชิ้นต่อมานะครับจะเป็นกระบองนั่นเองซึ่งผมไม่รู้กระบองนี้เป็นกระบองของใครนะจำไม่ได้ กระเป๋าก็มีให้เราเลือกอันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าของใครสักคนหนึ่งนะในหน่วยโจรสลัดนะครับแต่มันเขียนชื่อว่ากระเป๋าแพทย์น่าจะเป็นของอ่าชอปเปอร์นะครับแต่ถ้าอันนี้เป็นของเติมนะทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux นะครับเป็นผลของน่าจะเป็นของลูฟี่นะครับนะเหมือนเดิมครับกดฟาร์มแบบนี่เป็นไงอุ้ยอาวุธนี้การโจมตีแรงเอาเรื่องอยู่นะผมไม่รู้ว่ามันโจมตีเท่าไหร่นะอาวุธชิ้นนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับโอ้โหก้าวกระโดดมากทุกคน map แรกนะครับดาบเล่มแรกเราตีหนึ่งครับเล่มต่อมาตีสิบห้าต่อมาห้าสิบสักพักมันก้าวมาสองร้อยสักพักมันก้าวไปห้าร้อยหกสิบแล้วนะอันนี้ยังไม่ใช่ดาบเล่มสุดท้ายของโลกนี้นะทุกคนดาบเล่มสุดท้ายของโลกนี้ดูทรงน่าจะตีเป็นพันแน่เลยพวกเนี้ยเพราะมันก้าวกระโดดเยอะจริงๆนะครับ อ๋อแล้วก็มันมีทางด้านของเรื่องสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนั่นเองนี่เราสามารถที่จะติดตั้งได้นะครับนี่อันนี้คือผมมีนารูโตะแล้วก็มีแมวอุ้ยเดี๋ยวมันใช้อ๋อตกใจนึกว่ามันใช้ชื่อตรงตัวนะส่วนใหญ่แล้วเกมจะไม่ใช้ชื่อตรงตัวนะครับเขาจะพยายามเลี่ยงนะผมไม่รู้ว่าการอะไรน่าจะการลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพอก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของสัตว์เลี้ยงกันสักนิดนึงมันสุ่มตรงไหนเนี่ยอันนี้อะไรคุณคือใครคุณต้องการฆ่าศัตรูสิบคนในสิบนาทีเนี่ยเหรอคนเนี้ยเหรออาลองเนี่ยเหรออาลองตีแข่งกับเราอ่ะครับมันให้มาขายอ่ะขายก่อนโอเคอู้ขายได้เยอะแฮะนี่ครับที่สุ่มไข่โถเอ้ยผมหาตั้งนานมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นี่เองเอาละสุ่มไปเลยโอ้โหได้ออกโต้นะครับออกโต้น่ารักดีว่ะไม่รู้ระดับไหนด้วยสุ่มอีกทีออกโต้นะครับ uncommon เอาระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสออกอ่าได้นกแก้วเหรอโอกาสออกเท่าไหร่อ๋อสี่สิบห้าครับโอกาสออกสี่สิบห้าเอาดีหุ้ยได้ระดับหายากนะได้ฉลามนะครับเออได้ฉลามนะสิบห้า สิบห้าโอเคโอเคตั้งที่ดีที่สุดนะครับเออก็คืออัตโต้กับฉลามนะผมไม่มั่นใจว่าสูงสุดได้เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูก่อนโอเคครับสูงสุดได้สามตัวนะครับสัตว์เลี้ยงนะใส่สูงสุดได้สามตัวก็พยายามหาตัวที่ที่สุดใส่นะครับสามตัวแต่สายเติมน่าจะใส่ได้มากกว่านี้แหละแต่พวกเรามันสายฟรีนะครับเราไม่เน้นเติมเน้นฟรี <laughs> จัดไปครับโอ้โหดูดิโอ้โหหวดหวดหวดโอ้โหหวดหวดเร็วเกินไปหรือเปล่าเฮ้อะไรครับนี่อ่ะโอ้โหโอ้โหดูดิตีทีเดียวแตกโอ้โหโอ้โหนอนครับทุกคนรอต่อไปมาครับปลดล็อกกระเป๋าสะพายด้านหลังอันใหม่นะครับนั่นก็คือหีบสมบัติเอาว้าวหีบสมบัติความจุอยู่ที่หนึ่งแสนเลยนะนี่อาวุธราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทโอเคไปเก็บกันต่อครับน้อยครับตอนนี้เข้าสู่การปลดล็อกอาวุธชิ้นต่อไปครับซึ่งอาวุธชิ้นต่อไปของเราก็คือดาบของหนวดขาวนั่นเองนี่ไม่รู้ว่าคนเขาเรียกว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ติดตามดูวันพีซเลยนะครับดูไม่กี่ตอนเองนะดูว่าความสามารถของดาบหนวดขาวดู มาดูกันว่ามันโจมตีเท่าไหร่นะสองพันห้าดูเอาดิจากราคาจากอาเท่าไหร่นะห้าร้อยขึ้นมาสองพันนะทุกคนก็คิดดูเออมันก้าวกระโดดอะไรมาขนาดนี้ครับเนี่ยสุดเลยจริงๆนะครับรอบเยอะมากแล้วก็โลกต่อไปนะครับเป็นโลกมนุษย์ต่างดาวครับโลกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยใช้เงินค่าปลดล็อกอยู่ที่หกแสนนะครับเรียกได้ว่ามันเยอะมากๆนะตอนนี้ผมมีอยู่สองแสนเจ็ดนะครับฟาร์มกันยาวอีกแล้วโอ้จะบอกว่าผมฟาร์มนะครับจนแทบจะทะลุไปสู่โลกที่สามแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่าผมมาเห็นเจ้าสิ่งนี้ครับมันมีหัวหน้าครับแล้วผมก็สงสัยว่าเฮ้ยมันดีได้ไงก็เลยแบบตอนแรกสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนกับว่าพวกคอลเลกชันที่เขามาวางหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบโจมตีไม่ได้ละมั้งอะไรเงี้ยเพราะตัวมันใหญ่แปลกนะแต่สงสัยเลยเดินเข้ามาปรากฏว่ามันมีหลอดเลือดเว้ยผมก็เลยเฮ้ยเอ้ามีหลอดเลือดแล้วบอกว่าตาของเหยี่ยวผมว่าเฮ้ยอันนี้มันตาเหี่ยวจากเรื่องวันพีซหรือเปล่าก็เลยลองเดินเข้ามาตีกดคำว่าฟาร์มปุ๊บปรากฏฟันได้ครับเดี๋ยวดูครับว่าโอ้โหฟันทีปุ๊บ เท่าไหร่อ๋อผมคิดว่ามันจะได้อะไรไม่ได้อะไรครับทุกคนเหมือนเดิมนะไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมก็ได้ของมาแล้วไปขายโถ่เอ้ยอุตส่าห์ดีใจนะเนี่ยอันนี้คือเราเข้าร่วมกลุ่มออกกดถูกใจเกมจะได้รับอ่าอุซบนะครับมาปลดล็อกแผนที่ต่อไปครับแผนที่ที่สามเข้าไปแล้วนะครับวันนี้โอเค แผนที่สามจะเป็นดาวดราก้อนบอลครับทุกคน โอ้ my god ชิดกรูดนะครับ เริ่มจากการสุ่มไข่ดิดราก้อนบอลมาดูว่าดราก้อนบอลนั้นใครเป็นยังไง โอ้โหใช้สองหนึ่งแสนสองหมื่นบาทในการสุ่มนะ เรียกได้ว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าดราก้อนบอล ไม่เป็นไรครับ เราได้มาสามแสนนั่นเอง โอ้โห ดาบดราก้อนบอลนะครับ ที่นี่เป็นล้านนะทุกคน เป็นล้านเลยนะ เริ่มต้นหลักล้านนะ ไม่ใช่หลักแสนนะ หลักล้านเลยนะ เรียกได้ว่าแพงสุดๆนะครับ กระเป๋าสามแสนเก้าอ่ะ จะบ้าตาย ขอฟักไข่ก่อนนะครับ เพราะว่าเรานี่จะต้องใช้ไข่พวกนี้ในการทำความสามารถให้มันสูงขึ้นในการฟาร์ม คาปิบาร่าออกแล้วออกอีกนะครับทุกคน โอ้โห เงินผมน่าจะหมดพอดี นั่นไง เงินหมดแล้ว คาปิบาร่าออกอย่างเดียว ไหนมาดูดิว่าคาปิบาร่าเนี่ยมันดีขนาดไหน โอ้ดี อ๋อ ดีกว่า โอ้ย ดีกว่าฉลามอีกนะ คาปิบาร่าเป็นตัวระดับไม่ได้สูงมากนะในในแบบเนี้ย เนี่ยเป็นระดับสุดท้ายเลยนะ แต่ความสามารถนี่เก่งเท่ากับฉลามที่เป็นระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนู่นอะแบบสองอะ <laughs> ไปครับ แบบสามต้องสู้กับใครเนี่ย โอ้ เบชิต้า เบชิต้าอย่างนั้นเหรอ โอ้โห เก้าสิบเก้าล้านเหรอ my god นั่นเลือดหรืออะไร ตีตัวเดียวนี่คือผมรวยเลยเนี่ย ถ้าเงี้ย อ๋อ เราตีระดับง่ายได้ เออ ตีระดับง่ายก่อนปะโถ ไม่น่าเลย รีบรีบรีบ ผมแบบอยู่ๆจะลองระดับยากเลยครับ ต้องตีพวกนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปตีระดับยากนะครับ เพราะไม่งั้นปุ๊บมันไม่ได้อะไร เฮ้ย เพื่อนเราไปตีหัวหน้าเลยเหรอ ตึงจังวะน่ะ เกินไปเปล่าเพื่อน เอ้ย ก็ค่อนข้างฟาร์มเร็วอยู่นะครับ แบบนี้นะ ได้เงินหลักแสนไวอยู่ครับ แป๊บเดียว ไม่ยากมาก เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ขายก่อนครับ ล่อไปสองแสนเก้านะครับ อ๋อ กระเป๋า ราคาเท่าไหร่ สามแสนนะ ไปฟาร์มกันต่อครับทุกคน มาครับ หลังจากที่เราฟาร์มกันมานานนะครับ ตอนนี้ก็มีเงินอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนครับ มาขอยินดีต้อนรับสู่ดาบน้องใหม่ของเรานะครับ ดาบยามะนั่นเองนะจ๊ะ เอ๊ะ ดาบยามะของใครไม่รู้แต่ชื่อคุ้นๆนะครับ ดูกันว่าดาบยามะ damage เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ damage ของดาบยามะ เรียกได้ว่าฟันแป๊บเดียวครับ ดราก้อนบอลแตกเลยนะ ต้องเอาไว้มาสู้กับพวกอะไรเนี่ย ระดับเบจิต้าเหรอ โอ้ แล้วก็เกมนี้นะครับ ผมเพิ่งสังเกตนะว่าเมื่อเราฟันนะครับ ทุกคนลองสังเกต อ่า ดาบ ไอ้ไม่ใช่ดาบเขาเรียกอะไรนะ หลอดข้างล่างนะครับ มันจะเขียนว่า super slash นะครับ เหมือนว่าพอหลอดมันเต็มเนี่ย มันจะมีการโจมตีที่หนักหน่วงออกมานะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็ทำการเก็บ stack หลอดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยดูดิ ปึ๊บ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 ฟันปึ๊บใช่ไหม พอหลอดเต็มปึ๊บฟันปั๊บปิด damage แรงขึ้นแล้วก็ฟันต่อครับ ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าทางตัวเกมนี้นะครับ มีระบบทางด้านของการอัปเกรดด้วยนะครับ แล้วก็มาดูตรง Travel นะครับ ตรง Travel เนี่ยมันมีเป็นรูปสัญลักษณ์นะต่างๆ ผมสงสัยมานานละมันคืออะไร บางอันเนี่ยอย่างลาวาแลนด์นะครับไม่มีรูปนะ เนี่ยเมืองที่เกิดอุกกาบาตไม่มีรูปนะ สุสานน่ากลัวก็ไม่มีรูปอะไรนะ แต่หมู่บ้านใบไม้มีรูปกับคล้ายๆกงจักรอะไรแบบเนี้ย ซอของโจรสลัดเนี่ยมีโลกมนุษย์ต่างดาวก็มีอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยลองมาสังเกตดูมันคืออะไรเอ่ย ก็ปรากฏว่าเจอแท่นพวกนี้ครับ อย่างอันนี้จะเป็นแท่นในการใช้เพชรนะครับ ใช้เพชรที่เราได้นะ ตรงนี้ครับ มาทำการบวกความสามารถของตัวละครเรา แล้วก็ พื้นที่ในการจัดเก็บสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เสร็จแล้วมันยังมีอีกนะ อย่างอันต่อมาจะซึ่งอันนี้จะเป็นทำให้สัตว์เลี้ยงเป็นอ้าววาร์ปไปได้กลับต้องเดินเอาเองกันเหมือนตรงนี้จะเป็นการทำให้สัตว์เลี้ยงมันอีโวหรืออะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจนะแต่เหมือนกับว่าถ้าเอาสัตว์เลี้ยงมาวางเนี่ยมันก็จะใช้เงินตามที่มันกำหนดแล้วก็สามารถ boost ความสามารถให้มันเป็นระดับสูงขึ้นได้นะครับแต่ว่าใช้ทั้งหมดห้าตัวนะต้องสุ่มซ้ำตัวเดิมให้ได้นะครับห้าตัวนะก็เรียกได้ว่าสุ่มซ้ำก็ไม่เกลือนะแบบนี้ผ่านฉลุยโอเคตอนนี้เราเข้าสู่กี่ล้านแล้วล่ะผมน่าจะประมาณสักอะไรได้ไหมสองล้านกว่าเหรอผมก็จะมาทำการดูดาบใหม่นะครับแต่ว่าปรากฏว่าไม่พอเอากระเป๋าไปก่อนแล้วกันนี่ครับซื้อกระเป๋าอันใหม่ของเรานั่นเองบ้านคนต่างดาวไม่ใช่ต่างดาวนะต่างดาวนะมันก็จะเพิ่มความจุให้มันไม่มีอะไรมากเพิ่มความจุมันก็จะทำให้จุได้เยอะขึ้นในเวลาที่เราออกไปฟันเงี้ยไม่ต้องแบบว่าฟันปุ๊บทิ้งฟันปุ๊บขายฟันปุ๊บขายเอาง่ายๆเออแต่อย่าลืมว่าเพิ่มความจุเวลาขายก็จะนานหน่อยนะต้องยอมรับแต่ว่ามันก็ไม่นานมากเพราะว่าเรามีดาบที่ระดับสองแล้วไงอืมฟาร์มแป๊บเดียวครับแบบเนี้ยนอนต่อสบายๆครับไปตามมันต่อครับเพื่อไปดาบอันต่อไปนะครับราคาหกล้านได้นะครับมาครับทุกคนตอนนี้เรามาลบเฮ้ยไม่ใช่สิเรามาพบกับดาบน้องใหม่อีกหนึ่งเล่มของเรานะครับที่ราคาหกล้านนั่นก็คือใบมีดวายนะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าอิงจากเรื่องดราก้อนบอลดาบนี้น่าจะเป็นดาบที่อยู่กับทังคุงนะครับหรือว่าลูกของเบจิต้านะครับแต่อันนี้ดาบวิญญาณทองคำอันนี้ไม่รู้นะว่าในเรื่องดราก้อนบอลมันอยู่กับใครนะครับเออราคาแพงมากนะครับสามสิบสองล้านโอเคหลังจากเราซื้อดาบมานี่เวลาวิ่งมีเอฟเฟกต์ด้วยนะมันจะมีคล้ายๆเหมือนเอฟเฟกต์ควันนะครับสังเกตดูดินี่เป็นสีขาวๆนะแต่ว่าไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่าลองสังเกตดูนะที่ปลายดาบโอเคมาสุ่มไข่กันสักนิดหนึ่งอย่าได้นะทุกคนมันไม่สามารถกดสุ่มสามครั้งได้นะเพราะว่าเรานั้นเติมนั่นเองนะครับเออกดอัตโนมัติได้ไหมเอาได้ครับไปลุ้นกันครับอ่าฮะได้โกคูนะครับจังหวะนี้ได้โบคุโบคุเมื่อกี้เหมือนผมสังเกตดูนะว่าตอนที่มันได้ตัวดีนะครับตัวไข่เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์เหมือนเอฟเฟกต์เรืองแสงหน่อยๆนะครับเออให้เราได้เห็นนะเหมือนทำนองว่าบอกไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นตัวดีนะเว้ยแต่ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ก็คือตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวดีนะอะไรประมาณนี้เออเป็นตัวระดับธรรมดาบ้านๆอะไรเงี้ยแบบคาปิบาร่าดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราได้คาปิบาร่าซ้ำในคลิปนี้เนี่ยเราจะลองเอาคาปิบาร่าเนี่ยไป อีโวไอ้ทองทองนั้นดูไม่รู้ว่าจะได้ทันทำหรือเปล่านะเพราะถ้าเกิดคลิปมันยาวไปผมก็อาจจะไม่ได้ทำเป็นคลิปหน้าแทนโอ้หมาป่าออกเยอะเนี่ยวันนี้สงสัยหมาป่าจะรักผมมากนะครับแบบสายพันธุ์เดียวกันไงผมมีหูน้องก็มีหูกันคาปิบาร่านี่ไม่น่าใช่ <laughs> โอ้พอมาเปิดดูนะครับก็โงกุลครับบวกห้าสิบสี่นะหมาป่าบวกสิบแปดนะครับก็เยอะขึ้นมาแบบหลายเท่าตัวนะก้าวกระโดดมากนะครับจากเก้ามาเป็นสิบแปดจากสิบแปดเป็นห้าสิบสี่นะจ๊ะอันนี้ไม่ไม่มั่นใจว่าบวก boost นี่คือ boost เงินหรือว่า boost damage นะครับแต่ว่าดูจากทรงน่าจะเป็น damage มากกว่านะครับไม่น่าเกี่ยวกับตัวเงินเงินตรานะครับอันนี้เป็นวิวัฒนาการนะสมุดทำอาหารอะไรก็ไม่รู้นะไปตีกันต่อครับเก็บเงินครับเพื่อเปิดประตูด่านต่อไปนะครับใช้หนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมจะมาฟาดกับหัวหน้ามันนั่นเองนะ ไม่รู้ว่าไหวไม่ไหวแต่ก็ต้องฟัดนะครับ หนึ่งพัน ล้านเลยนะ อ่าครับ มาปลดล็อกเจ้าตัวดาบใหม่กันดีกว่าทุกคน นั่นก็คือดาบอะไรไม่รู้นะ ที่คล้ายๆดาบของพระอินทร์เลย <laughs> ชื่อดาบวิญญาณทองคำมาดูกันว่าความแรงของมันนั้นแรงขนาดไหน ผมจะทดสอบกับบอสในแมปนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวหัวหน้าฟิเซอร์นั่นเอง จัดมาเลย นี่อ่ะโอ้ดูเลือดฟิเซอร์ดิทุกคน ลดโคตรเร็วอ่ะ โอ้โห อย่างเร็ว เวอร์ โคตรโหด โคตรอันตราย อย่างโกง อันนี้โกงจริง อันนี้โกงเกินไปละ คือเมื่อกี้เลือดฟิเซอร์รู้สึกจะเป็นพันล้านนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดฟิเซอร์ยังโดนขนาดนั้น โอ้โห โอ้โห โก โกจิต้า คือเบจิต้านี่คือไม่กี่ที ทุกคนดู สองที ปับ อืม นั่นคือเบจิต้านะครับ สองทีอ่ะ โอ้ ไม่ใช่ละ อันนี้มันไม่ใช่ละ นี่มันเกินไปละ เกินไปละ โอ้โห โอเคครับ ฟาร์มต่อเลย ถ้ามันจะโหดขนาดนี้รวดเร็วแน่นอน ไปกันครับทุกคน ได้เวลาเปิดโลกใหม่กันแล้วนะครับ โดยใช้เงินทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ แต่ว่าผมมี หนึ่งร้อยสิบ ล้านแล้วก็เปิดไปเลย ดูกันครับว่าโลกใหม่จะเป็นอนิเมะเรื่องอะไร โจโจ้ <laughs> เรื่องโจโจ้ อันนี้ไม่เคยดูเลยนะ แต่ว่าเป็นมีมบ่อย เป็นมีมบ่อยนะครับ เลยรู้นะ มาดูจากอันนี้แล้วดาบน่าจะแพงนะ ขอดูหน่อยแล้วกัน เป็นอย่างที่คิดกับดาบราคา สองร้อย กว่าล้านอัพเลยนะ เป็นอย่างนี้ทุกคนเลย จะบ้าตาย เดี๋ยวเราซื้อกระเป๋าไว้ก่อนดีกว่า กระเป๋าจากดาว นี่ ดาวก่อนหน้านะ กระเป๋าเรืองแสงที่แสนชั่วร้าย ฟิเซอร์ปะ <laughs> กระเป๋าฟิเซอร์ โอ้โห ดูดิกระเป๋าแบบนี้ หนึ่ง billion จะบ้า แล้วดาบอ่ะ ห้าสิบห้า billion นะ สุดยอด โอเค มาดูไข่กันก่อน เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราได้ไข่ดีมาด้วยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ ผมได้เจ้าตัวของการรับของขวัญตรงนี้นะครับ ด้านขวาของจอนะ ซึ่งไอของขวัญด้านขวาจอพอผมรับมาผมก็ได้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงคริสต์มาสมานะครับ ตัวหนึ่งนะ บวกคูณหนึ่งร้อยเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวระดับหายากนะครับ X Loto นะครับ X Loto ที่เหลือก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรต่างๆเลย ไป เดี๋ยวเราสุ่มกันหน่อยดีกว่า เผื่อได้ตัวดีนะ เผื่อสีรุ้งออก เผื่อสีรุ้งออก Let's go ไปครับ ใช้ค่าสุ่มรอบละ สิบสาม ล้านนะครับ สุ่มรอบเดียวหมดเกลี้ยงเลยเงินไม่พอแล้วนะ แล้วก็ได้เจ้าตัวของแม่ เขียนว่าแม่นะ ผมก็งงเหมือนกัน เป็นตัวระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค เปิดฟาร์มอัตโนมัติดูที่ไหวไหม เอ้ยยังไหวอยู่นะ พอเข้าโลกต่อไปอ่ะ มันเหมือนกับว่าอุปกรณ์ในโลกเก่าก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ คือโลกต่อไปก็คือส่วนของโลกต่อไปทันทีดูดิ ผมฟันแคคตัสอ่ะ ไม่ไหว นี่คือระดับกลางเองนะ แคคตัสอ่ะ มันมีระดับสูงสุดก็คือเจ้าตัวโจโจ้นะ แล้วก็ระดับบอสก็คือนู่น ที่ยืนอยู่นู่นนะระดับหัวหน้า อ่า ฟันแมวได้แต่ฟันแคคตัสแทบจะไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ มาครับ ปลดล็อกอาวุธชิ้นต่อมากันครับทุกคน เดี๋ยวผมไปทำการฟาร์มมาอาวุธชิ้นต่อมานั่นก็คือเจ้าตัวดาบอะไรเอ่ย ดาบโชค ดาบโชคดี what the hell มีชื่อดาบโชคดี เฮ้ยมีออร่าด้วยนะครับ ออร่าเป็นสีทองนะครับ ดาบทรังตอนแรกออร่าเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าดาบนี้ออร่าสีทองนะ ดูความแรงหน่อย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ฟัน เอ่อไดอะแกรมเหรออ่าฟันไดอะแกรมเข้าอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะฟันนัดเดียวแล้วตายหรือเปล่าดูดิเอ้ยไม่ใช่ฟันนัดเดียวแล้วตายผู้ผิดฟันแป๊บเดียวแล้วเต็มนะครับไดอะแกรมอ๋อนี่ไงผมว่าละฟันปุ๊บกระเป๋าเต็มเลยโอ้โหต้องซื้อกระเป๋าใหม่ด้วยทุกคนไม่งั้นไม่ไหวนะครับไหนดูกระเป๋าใหม่ดิกระเป๋าใหม่แคคตัสกระบองเพชรกระเป๋าแคคตัสเพิ่มความจุนะครับเป็นสองร้อยสิบสองจากหนึ่งร้อยยี่สิบหกโอเคอันนี้คืออะไรเนี่ยนี่คือตีบอสเหรอบอสสกรินนะครับอันนี้ไม่ได้นับเป็น damage เนี่ยอันนี้นับเป็นจำนวนการตีนะครับห้าร้อยทีนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมัน drop อะไรนะครับอันนี้เป็น quest ซานต้าหรือเปล่าไม่มั่นใจนะบอสนี้น่าเป็นบอสซานต้าเดี๋ยวลองดูนะว่าตีครบห้านาทีแล้วมันจะได้อะไรนะครับน่าจะเหนื่อยกันน่าดูอุ้ยอันนี้คือรางวัลหลังจากที่เราใช้เวลาการตีไปตั้งนานนะครับได้เจ้าตัวลูกอมมาซึ่งเอาไปทำอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะครับงงงงมากครับลูกอมมันไปทำอะไรอ่ะได้ลูกอมมาหนึ่งอันเอ้ยเอ้าอันนี้มันให้ทำการสู้บอสหนึ่งครั้งอ่าอีกครั้งหนึ่งเพื่ออะไรสักอย่างแบบเป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะทุกคนอย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะครับมาผมขอทำการฟาร์มต่อก่อนนะครับจะได้ปลดล็อกดาบต่อไปกันอย่างรวดเร็วเลยมาครับหลังจากที่เราทำการฟาร์มมาเป็นเวลานานปลดล็อกดาบอันต่อมาครับนั่นก็คือยืนลูกศรนะครับชื่อมันนี่อุ้ยอันนี้คือเอฟเฟกต์เห็นชัดมากทุกคนดูดิความสวยของมันนะครับเอฟเฟกต์จะเป็นแบบแนวสีม่วงๆนะมีออร่าสีม่วงด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวโคตรโหดโคตรอันตรายเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะพออัพเป็นขั้นสองเพิ่มตีง่ายขึ้นเยอะเลยมาไหนก็ไหนแล้วขอดูหน่อย dungeon คืออะไรอ่ะเหลือเวลาอีกอ๋อยี่สิบแปดนาทีนะครับจะเปิด dungeon แล้วนะเราสามารถลงได้นะอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะไม่เคยลงเลยนะครับเห็นมันอยู่ข้างๆก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองหาลงดูอย่าลืมรับของขวัญคริสต์มาสที่เขาแจกกันด้วยนะทุกคนเวลาเล่นตามเวลาที่เขากำหนดนะครับนี่ถ้าเราเล่นตามเวลาที่เขากำหนดนะครับก็คือสามชั่วโมงเนี่ยจะได้รับเจ้าตัวนี้ครับ โอ พี สัตว์เลี้ยงลึกลับนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาเล่นสามชั่วโมงนะซึ่งผมเชื่อเลยว่าไม่ไหวครับปวดหัว <laughs> สามชั่วโมงน่าจะนานมากๆเลยเพราะว่าดูดิว่ามันมันไม่มีอะไรแล้วครับแบบเนี้ยมันมีให้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะเราเปิด auto ไปเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าคนว่างนะอีกภารกิจนึงนะเป็นภารกิจของอีเวนต์นะก็คือต่อสู้กับบอสนะผมยังไม่ได้ต่อสู้เลยเดี๋ยวขอไปต่อสู้ก่อนผมจะรอดูนะว่าถ้าเกิดผมสู้เสร็จแล้วผมจะได้อะไรมันเขียนเป็นอีเวนต์นะรับอ๋อรับไข่อ่าเขาเรียกอะไรนะไข่เหมือนไข่ซานต้าเนี่ยมันเขียนอยู่ว่ารับไข่หนึ่งไข่นับทุกครั้งที่เราทำภารกิจสำเร็จนะครับโอกาสออกนี่ไข่ซานต้าก็จะมีนี่ครับโอกาสออกมีตั้งแต่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามันแทบจะไม่มีความเป็นไปได้เลยนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะบ้าหรือเปล่า <laughs> มันจะเกินไปหรือเปล่าเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับก็บวกแค่หนึ่งร้อยนะไม่ได้เยอะไม่ได้เวอร์ไม่ได้วางอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคครับหลังจากผมไปทำการสู้บอสมาสรุปว่าอีเวนต์ก็ยังไม่นับนะครับเหมือนว่าบอสที่เขาจะนับจะเป็นบอสที่เป็นอีเวนต์ อะไรนะคริสต์มาสนะครับก็คือเจ้าตัวบอสคริสต์มาสนั่นเองที่เราตีไปตอนแรกนั่นแหละที่เห็นไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับถ้าเป็นบอสธรรมดาประจำด่านแบบนี้มันไม่นับนะครับลองดูแล้วโอเคครับก็อีกอย่างเราก็มาทำการปลดล็อกดาบสุดท้ายของด่านนี้กันนั่นก็คือใบมีดทาคัสนะครับ ดู damage หน่อยแล้วกัน ผมขอเดาก่อนจะเปิดนะ ผมว่า damage น่าจะหลักแสน อ่าชิดกดผิด หลักแสนแน่นอนใช่ไหมครับ นี่ว่าละหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนะครับ เอาของสามารถสร้าง skill ดาบคู่ได้นะ จ่ายกี่ Robux ผมขอดูทีดิหกร้อยเก้าสิบเก้าก็คือเจ็ดร้อย Robux นะครับ จะได้ดาบคู่ จะบ้าตาย ก็จะบ้ากระมังกันไปใหญ่แล้ว อ่ะ โอเค ไหนไหนแล้วขอตุ่มสักหน่อยที่เอาเผื่อผมฟักแล้วได้ไข่ของดีนะครับ เพราะว่าคนเราดวงมันจะดีนะ จะรั่วเลย ผมนี่จะรั่วเลยครับ อีกสักทีเดียวผมขอห้าไข่ดูที่ผมจะได้อะไรบ้าง ได้ระดับหายากมาหนึ่งตัว โอเคครับ มาหลังจากที่เราทำการสุ่มสัตว์เลี้ยงไปแล้วห้าอันครับ ได้แม่มาประมาณสามตัว แล้วก็ เอ้ย ได้แม่ประมาณสองตัว แล้วก็ได้กระบองเพชรมาหนึ่งตัว อาดูมิสหนึ่งตัว แล้วก็ดีโอหนึ่งตัว โอเค ติดตั้งทีที่สุดไป โอ้ตอนนี้คือดีโอคือดีดขึ้นมาทะลุโกคูเข้าไปแล้ว ทะลุคริสต์มาสไปแล้วนะ คริสต์มาสสิบเปอร์เซ็นต์บวกแค่หนึ่งร้อยดีโอนี่ล่อไปร้อยสิบสองครับ เข้าใจได้แหละ เพราะว่าพี่แกเป็นระดับตำนานเลยนะ เออ นี่ระดับสามจุดเก้าแปดนะ โอกาสออกน้อย ระดับตำนานก็อย่างเงี้ยแหละครับ มันต้องแบบเวอร์วังหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียชื่อตำนานหมดนะครับ ขอดูกระเป๋าอันต่อไป ดูไว้ก่อนนะโหหนึ่ง billion นะกูจะบ้าตายไปเจอกันครับ อีกทรีอ่า ตอนนี้เหมือน dungeon มันเปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่ผมกดเข้ามาใน dungeon แล้วนะ อัตโนมัติยังไงให้ไปไหน dungeon จะเริ่มในอีกสิบแปดวิสิบเจ็ดวิ อ๋อ ก็ ก็ ก็จะอ่ะ มันเข้าได้หกคนนะ ตอนหนึ่งห้องของ dungeon ผมเข้ามาคนเดียวดูที่ผมจะสู้ได้ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย โอซาสึเกะเหรอ เรียบร้อยครับ dungeon แรก dungeon สองครับ เรียบร้อยครับซาสึเกะร่วงไป อาลอง เรียบร้อยครับร่วง ห้องที่สี่ ห้องนี้ เรียบร้อยครับร่วง เบจิต้า ห้องห้า เรียบร้อยครับร่วง ห้องที่หก เรียบร้อยครับร่วง ห้องที่เจ็ด โกคู เรียบร้อยครับร่วง โอ้โห ทุกคนดูเงินผมดิ เด้งรัวๆ อู้แปดร้อยเก้าสิบล้าน ปั๊บปั๊บปั๊บ เท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อยล้านทุกคน เรียบร้อย ห้องที่สิบเอ็ดครับ ตอนนี้ ผมมีเวลาแค่ยี่สิบเก้านาทีเอ้ย ห้องนี้ไม่ทีเดียวแตกแล้วเว้ย เริ่มตึง เริ่มตึงละโอ้แล้วเงินผมเด้งมา หนึ่งจุดเจ็ด billion เลยเหรอ โอ้โหคือลงแล้วแบบได้เงินเยอะมากนะตอนลงอ่ะ ดูนะ อู้บวกแบบตึงๆนะครับ เงิน ฟัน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 นะครับ นี่อาลองนะ โอ้โห เราเนี้ยอาลองแบบว่านิ่งๆนะ อาลองบอกสบายสบาย <laughs> เรียบร้อยครับ อู้ได้เพชรเยอะนะเนี่ย บวกเพชรตั้ง โอ้บวกสิบล้านอ่ะ ตัวหนึ่ง เพชรบวกห้าสิบนะครับ ห้าสิบเมตร ค่าตัวหนึ่งบวกสิบล้าน เกินไปเปล่า ไหนดูดิ ตัวนี้จะบวกอย่างน้อยยี่สิบไป จัดไป สิบเอ็ดล้านอ่ะ โอ้โห ตัวเดียวอ่ะ บวกสิบเอ็ดล้าน จะเกินไปหรือเปล่า คนเรา โอ้โห บวกสิบเอ็ดล้าน ผมอยากรู้ว่าบอสจะบวกสักเท่าไหร่เนี่ย ถ้าสมมติว่า monster บวกสิบเอ็ดล้านนะบอสนี่ปาไปสักสี่สิบล้านถึงไหมครับ มาลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ ได้ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดล้านนะครับ แล้วก็ได้รับสัตว์เลี้ยงด้วย หนึ่งในสี่สิบห้า เอ้ย หนึ่งในอะไรไม่รู้นะ สี่พันห้า โอเค ไปห้องต่อไป โอ้โห ด่านต่อๆไปก็คือเหมือนกับว่าด่านไปได้เรื่อยๆนะทุกคน จนกว่าเวลาจะหมดครับ รอบหนึ่งให้เวลา สามสิบ นาที ชิวๆครับ ผมบอกเลย easy easy มาดูกันว่าตอนจบด่านผมจะได้เงินกับเพชรรวมเนี่ยเท่าไหร่นะครับ มาแล้วครับ หลังจากที่เราทำการลงด่านแบบ โคตรหลงโคตรนานเลยนะทุกคน มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ เราได้ไข่มาสี่ใบครับ เพชรหนึ่งพันเม็ดนะครับ ได้อันนี้มาคูณสองน้ำยาอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็หนึ่งจุดแปดห้าพันล้านเหรียญนะครับ สัตว์เลี้ยงมาหนึ่งครับ บวกเพชรไปอีกเจ็ดร้อย รวมหมดเพชรได้พันเจ็ดนะ เออ ได้เยอะสุดๆ ปวดหัวกันเลยทีเดียว มัน ถามว่ามันดีไหม มัน มันก็ดีทุกคน มันได้เงินเยอะดีนะ ได้เงินรวดเร็วฉับ ฉับ อ่า ฉับไวนะครับ ทันใจ เดี๋ยวผมขอทำการอัปเกรดความสามารถของตัวละครเรานิดนึงนะ เพราะว่าเพชรเราเยอะแล้วนะครับ ขั้นแรกผมจะต้องอัปเกรดเพชรที่ drop จากม็อบก่อนนะครับ ก็ความเสียหายนะครับ ความเร็วของ slash ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะ ความเร็วเคลื่อนที่ อี เอ็กซ์ พี Monster คงไม่จำเป็นนะครับ ความสามารถของเลเวลสูงขึ้น เดี๋ยวขอดูดาบชิ้นใหม่นะครับว่าใช้เงินเท่าไหร่ซื้อ อ๋อ อันนี้คือสูงสุดแล้วของเรา สูงสุดแล้วผมขอดู เอ่อ อะไรอีกอะ มีอะไรอีกอันนี้ กระเป๋า กระเป๋านะ หนึ่งจุดแปด นะครับ โอเค ซื้อแล้ว แอง โอเค กระเป๋าสุดท้ายของโลกนี้ โอเค ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันครับคลิปนี้นะ เดี๋ยวค่อยมา ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะได้มาต่อแบบมันไหม แต่อาจจะได้มานะ แต่ว่าตอนนี้ขอพอก่อนนะครับทุกคน มันค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาดึกแล้วด้วยนะครับ ก็จะนานมากๆนะ ถ้าเกิดจะต้องฟาร์มเงินให้ได้ สามสิบ billion นะครับ แล้วด้วยดาบแบบนี้ด้วยทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะว่ามันโคตรโคตรจะยากเลย อืม อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันฟาร์มง่ายอย่างกับบอสอะ นี่แน่ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย หันหลังมาเดี๋ยวให้ต่อ ฮิฮิ ก็ชอบเลย